รถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเมื่อก่อนผมขาย สามแสน กว่า แต่ตอนนี้มันเหลือแค่ สองแสน กว่าบาท และไม่พอนะครับ รถรุ่นนี้มีข้อหนึ่งนะที่สำคัญมากที่ทำให้เขาขายดีนะ และมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เทียบสูสีกับรถไฟฟ้าเลย อย่างคันนี้นิสสัน Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบแปด สีขาวหาโคตรยากเลยนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สามพัน กว่าบาท ค่าตัวแค่ สองแสนเก้าพัน บาทเอง คันนี้นิสสัน Almera หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบแปด เดี๋ยวผมพาไปดูว่าข้อพิเศษสำคัญว่าทำไมนิสสัน Almera ถึงเป็นรถที่ขายดี ถ้าคุณดูตอนนี้คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าผมนั่งอยู่ในนิสสัน Almera เพราะว่ามันกว้างมาก ดูเบาะที่ผมนั่งดิ ขานั่งสบายเนี่ยเต็มน่องเลย เบาะขนาดใหญ่รวมถึงด้านหลังก็กว้างขวาง ซึ่งถ้าเรานั่งเนี่ยมันเหมือนเรานั่งไซส์ระหว่าง Vios กับ Altis ทั้งที่คันนี้เป็นรถเก๋งขนาดเล็กแต่ได้ภายในที่กว้างขวางขนาดนี้นั่งสบายมากเลยนะ ข้อนี้เลยทำให้คนที่อยากได้รถเก๋งราคาไม่แพงรถ Ecocar เนี่ยชนะใจหมดเลย เพราะว่าได้รถภายในที่กว้างขวางมากๆ คันนี้ราคาค่าตัวแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน บาท คันนี้สีแดงหายากเป็น หนึ่งจุดสอง E Sport Tech ปี สองพันสิบหก ค่าตัวแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน ซึ่งนิสสัน Almera เนี่ยอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร มันทำให้ค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันกับการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยแตกต่างกันไม่เยอะนะ ใครรู้ตัวจริงนะครับผมมี สอง สาขา มีที่ชลบุรีแล้วก็มีที่เทพารักษ์สมุทรปราการ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เจมส์อ๊อกเล็ตออโต้